นาข้าวจมมิดจัดเลยนะครับ นี่น้ำท่วมข้าวเลย น้ำลึกประมาณเมตร 50 นะครับ ท่วมนาข้าวเลยนะครับ เฮ็ดไว้หน่อยไว้หลายก็แล้วนะ นำกันหมดเลย มีแต่น้ำขาวอากลากเลย ฝนตก 2 อาทิตย์ซ้อนๆ นะครับ บ่มีมื้อหยุดเลย น้ำขึ้นน้ำท่วมข้าวเลยนะครับ อันนี้ก็น้ำเข้าถนนนะครับ อีกมื้อสองมื้อน้ำเข้ามาก็คงสิสัญจรบ่ได้แล้วนะครับ นี่น้ำเข้าถนนแล้วนะครับ ถนนสายนี้นะครับ ถนนเส้นเชื่อม ถนนเศรษฐกิจ สามารถเชื่อมไปได้คือไปบ้านโคกสำราญหมู่ที่ 1 กับบ้านท่าช้างหมู่ที่ 8 นะครับ ตำบลสำราญใต้ น้ำอมถนนเข้ามา เฮ็ดให้พื้นถนนมันอ่อนนะครับ นี่รถผลผลิตของเกษตรกรของพี่น้องเพิ่นนะครับ มาติดมาคาอยู่นี่นะครับ รถดีนะครับ รถบ่ล้มบ่คว่ำ นี่ถนนทรุดนะครับ คันบ่จำเป็นก็รถบรรทุกอย่าผ่านนะครับ แต่ว่ารถกระบะสิผ่านได้อยู่นะครับ นี่น้ำเริ่มอมเข้ามานะครับ เริ่มอมเข้ามาเรื่อยๆ ผู้ที่แก่มันนี่คือสิลำบากอยู่นะครับ ท่วมหมดนะครับ ทางด้านนี้ก็ขาวไปด้วยน้ำนะครับ ก็คงสิบ่รอดนะครับ ท่วมแน่นอนนะครับ นี่เบิ่งพื้นน้ำกับถนนนะครับ มันเสมอกันแล้ว แต่ว่ามันติดที่ว่า รถมาเหยียบ รถมาตกหล่มแล้ว ทีนี้ดินมันหนุนขึ้นด้านข้าง มันก็เลยทันได้เข้านะครับ คันฝนตกลงมานี่น้ำก็แช่อยู่นี่ล่ะ น้ำก็สิเข้ามาถึงกันเลยนะครับนี่ สองฝั่งนะครับ น้ำเริ่มอมถนน ถนนช่วงนี้นะครับ สูงจากพื้นนะครับ สูงจากพื้นที่พี่น้องเพิ่นปลูกข้าวนะครับ ช่วงที่ผมยืนอยู่นี่สิประมาณจัก 2 เมตรขึ้นนะครับ แสดงว่าน้ำนี่ท่วม 2 เมตรแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าแอดมินเคยลงไปจุดนี้นะครับ ไปยืนอยู่จุดนี้มันสิท่วมหัวแอดมินเลยนะครับ สิมองบ่เห็นหัวกัน แอดมินก็สูง 170 กว่า นี่นะครับ เริ่มอมเข้ามาแล้ว ผมก็บ่กล้าเอารถลงมากันครับ ต้องจอดไว้พุ้น ต้องจอดรถไว้พุ้นเลย ความเดือดร้อน อึดข้าวอึดน้ำก็สิมาเยือนแล้วทีนี้ พี่น้องเกษตรกรก็สิลำบากแล้วนะครับ ผู้เอามันออกบ่ได้นะครับ ถนนชำรุดก่อน ก็คงสิรอนะครับ รอให้มีการซ่อมถนน มันเน่าก็ต้องเน่านะครับ นี่น้ำอมเข้ามาหมดแล้วครับ ถนนก็สิ ดินก็สิอ่อนนะครับ ออกบ่ได้ เสียงฟ้ายังฮ้องมาอีกอยู่ ฝนสิตกอีกอยู่ คาดว่าบ่เกินนะครับ บ่เกินเช้าวันที่ 19 นะครับ ถนนสายนี้ก็คงสิจมมิดนะครับ พี่น้องที่สัญจรถนนสายบ้านโคกสำราญ หมู่ที่ 1 ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิไปทางตำบลสำราญนะครับ หรือว่าสิมาทางบ้านท่าสร้าง หมู่ 8 ตำบลสำราญใต้นี่สิลำบากจักหน่อยนะครับ ถนนเส้นนี้มันสามารถเชื่อมไปได้หลายหม่องนะครับ เป็นถนนเศรษฐกิจนะครับ ขนผลผลิตออกจากพื้นที่เข้าสู่โรงงาน เอาใจซอยกันสู่ผู้สู่คนนะครับ น้ำปีนี้มาเร็วพร้อม แล้วก็มาหนักพร้อมนะครับ จั่งใดก็สู้นะครับ สู้สู้นะครับ หน่วยงานราชการนะครับ บ่ว่าสิเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพิ่นก็อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้อง เพิ่นก็ดูแลอยู่นะครับ ก็ดีแน่ว่า อบต. สำราญใต้นี่เพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอให้ฝนหยุดจั่งค่อยซ่อมแซมได้ บางตำบลเพิ่นก็เครื่องไม้เครื่องมือบ่ครบนะครับ บ่มีรถแมคโฮ บ่มีรถเกรดรถไถ บ่มีรถขนดิน ก็สิลำบากจักหน่อยนะครับ ต้องมีการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อซ่อมแซม ขจัดความเดือดร้อนของพี่น้องราษฎรในพื้นที่ของเจ้าของได้ เอา นี่แหละภัยธรรมชาตินะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิด แต่มันก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้น เราก็ต้องแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนลงไปนะครับ เท่าที่สิเฮ็ดได้นะครับ หน่วยงานราชการเพิ่นก็คงสิบ่ปาบ่ถิ่มดอกนะครับ เพิ่นก็คงสิมาดูแลคือกันนะครับ ช่วงนี้ถนนก็เป็นตาย้านตาย้านนะครับ ช่วงนี้มันสิมีรอยร้าวนะครับ ดินมันอ่อนนะครับ น้ำมันอมเข้ามา เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปนะครับว่า น้ำมันจะขึ้นหลายปานใดขึ้นซ้ำใด นะครับน้ำมันจะขึ้นซ้ำใดมันจะขึ้นหลายปานใด ความเสียหายสิหลายปานใดนะครับ เดี๋ยวก็ โอ้ฝนยังสิมาอยู่เด้อพี่น้องเพิ่น บ่เหลือดอกครับ สงสัยสิได้ใส่เรือแทนรถนะครับ นี่ใส่เรือแทนรถแน่นอนนะครับ ก็เคยมีปี44นะครับปี44ใส่เรือแทนรถนะครับถนนที่ผมยืนอยู่นี่ น้ำสิลึก น้ำสิสูงขึ้นมาประมาณ1 เมตรนะครับ ก็ฝาก หน่วยงานต่างๆซอยดูแลเด้อนะครับ